คิดว่าสิวขึ้นตรงไหนไม่ได้ในร่างกายคะ
นิ้วเท้าค่ะ
นิ้วเท้าไม่เคยขึ้นเลยเหรอตรงนิ้วเท้า
ไม่เคยค่ะ
แล้วสิวเคยขึ้นตรงไหนแปลกสุด
ในหูค่ะ
เราทำยังไงอะตอนนั้นอะ
ใช้ไข่ขาวค่ะ
ฮะ
ขาวเอาแตะเข้าไปค่ะ
อันนี้สูตรจากไหนคะ
จากในเน็ตค่ะ
คิดว่าสิวขึ้นตรงไหนไม่ได้คะหัวขึ้นได้ไหมเฮ้ยมันขึ้นได้นะเป็นที่ที่คนก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเราเคยมีสิวตรงไหนขึ้นแปลกสุด
ที่แปลกสุดน่าจะแถวตา
มันไม่ขึ้นอะไรตรงนั้นนะแล้วเราทำยังไงตอนมันขึ้น
ก็บีบเลย
ใครเคยเป็นสิวที่ตาบอกหน่อยเราบีบเลยปะสายโหดเหมือนน้องเขาไหมคิดว่าสิวขึ้นตรงไหนไม่ได้
อาจจะรูจมูกหรือเปล่าคะแบบข้างในแบบ
รูจมูกไม่เคยเป็นสิวในรูจมูกอะมันเจ็บมากนะตรงเนี้ย
ไม่เคยเป็นเลยค่ะ
ใครเคยเป็นบ้างคิดว่าขึ้นได้ไหมตรงรูจมูกอะแล้วเราอะเคยขึ้นตรงไหนแปลกสุด
อ๋อหนูชอบขึ้นแปลกๆหลายที่เลยค่ะบางที่ก็พูดไม่ได้ค่ะพี่
แล้วเวลาเป็นสิวเราทำยังไงคะ
คือหนูว่าพี่แบบว่าสายซาดิสกดเน้นกดเน้นแบบขยี้เอาให้ออกไปคือมันอยู่บนหน้าแล้วมันแบบมันขัดใจ
มันไม่ได้ มันเห็นปุ๊บมันจะต้องสะกิดปั๊บปุ้งออกมา
ถูก
จากที่อยู่ฟังมาแต่ละคนมีแต่วิธีมันๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าผิวมีอะไรจะบอกเพราะว่าจริงๆแล้วอะสิวคือโรคผิวหนังอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นการบีบสิวเองหรือว่าใช้ยามั่วๆที่มันผิดวิธีนะมันจะทำให้สิวอักเสบหนักกว่าเดิมแล้วก็ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ให้เราแบบชอกช้ำหัวใจเล่นด้วยพี่อยู่มีมาแนะนำแค่เข้า Skin X ก็ปรึกษาคุณหมอผิวหนังออนไลน์ได้เลยเห็นไหมไม่ว่าจะอยู่ที่สยามหรือว่าที่ไหนก็ตามแต่ก็เหมือนมีคุณหมอผิวหนังตามติดเราไปทุกที่วันนี้นะคะพี่อยู่ให้โค้ดจาก Skin X ตามนี้เลยแล้วถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็ไม่อยากเสี่ยงปัญหากับเรื่องสิวแล้วก็รอยสิวปรึกษาคุณหมอใน Skin X หรือว่าลองหาพิกัดร้านขายยาที่มีสัญลักษณ์จุดฝึกสิวเพื่อรับคำแนะนำจากเภสัชกรอย่างถูกต้องมาจบปัญหาสิววนลูปกันดีกว่าเนาะ
ดีค่ะดีค่ะ
ส่วนใครคิดว่าสิวขึ้นตรงไหนไม่ได้ลองพิมพ์มาบอกเลยค่ะ